กราบสวัสดีทุกคนด้วยวันนี้เราก็จะมาเล่นแมปสีนะฮะ มาเรามาเล่นกันเลยนะฮะ เรามีแค่หัวใจเดียว สีที่เราถืออยู่ก็คือสีดำเราต้องมาที่ตรงนี้ ลาดไปเลย เยะอ้าวตัวเราไม่มีสีแล้วเราก็จะเอาสีนี้ มีการให้หาแปรงอ่ะ how to play อันนี้ bad bad อันนี้ก็ good ก็คือ อันเนี้ยเราเราไม่มีสีแล้วเราไปแอบตรงสีก็ไม่ได้ แต่อันนี้เราสีแดงไปแอบตรงสีฟ้าก็ไม่ได้แต่ถ้าเราตัวสีแดงและเราไปแอบสีแดงก็ได้ใช่มาอย่างเช่นเราตัวสีแดงนี่แล้วก็แอบตรงนี้เนียนๆนะ อ่าฮะ เขาบอกว่ามันจะมีผี ฮะ yellow โอเคต้องใช้สีเหลือง เรายังมีสีแดง อ่าให้เราหาแปรงไปด้วย โอ้ ถ้าผีมาผมจะแคปภาพไม่ทันนะ ผมจะแคปภาพให้ทันเลยแหละ เฮ้ย แปรง นี่ไง เฮ้ยตกใจหมดนึกว่าหน้าบันบัน ใครอยู่บ้างวะเนี่ยในเซิร์ฟ ในโซนปลอดภัย ก็ผลโดนวนเหรอเนี่ย ไอ้เพื่อนมามาเป็นเอาเพื่อน เดี๋ยวเอ้ย เรามีแค่ใจเดียวดิมันก็ยากอยู่นะ อันนี้เสีย Robux มันมีตรงไหนไปอีกนะ ยังไม่มีตัวอะไร ฮะสวัสดีเพื่อน เพื่อนอยู่ตรงนู้น โอ้โหเพียบเลย เพียบเลยที่เป็นสีเป็นเรา อันนี้โซนปลอดภัยเพื่อน อันนี้มัน ตกใจเพื่อน อันนี้มันเป็นแบบพวกเขาวงกตอะ เฮ้ย แคปหน้าผีทันดิ เอ้า ไอ้ผี ไปแคปหน้า โอ้ยหนอ มันหลบเพื่อ หลบทำไมไอ้ผี จะแคบ เอ้า ได้รูปหนึ่ง <laughs> ได้รูปหนึ่งไม่รู้ว่าชัดไหม เอามานี่ดิมาทางนี้ เพื่อนเพื่อนช่วยช่วยล่อมันหน่อย เอ้า โอ้โห ไฟกระพริบ หันหน้ามา เอ้า แล้วคนที่เป็นสีเขียวรอดได้ไง มาผมยืนดักตรงนี้เลย ข้างหน้ามีประตูสีแดง อยู่ตรงขวา เอ้ย มานี่ อ่า ผมจะได้แคปรูป ฮัลโหล จะจะเอาไปแต่ง Photoshop เฮ้ย นี่ เพื่อนล่อมาหน่อย ใครก็ได้ล่อมา อ่ะ เพื่อน <laughs> ไหนอะ ผี ผีหายไปแล้ว อ่าเนี่ยมาแล้ว เอ้า มาจากการต้องไปเดินล่อ มันได้ยินเสียง ถ้าเพื่อนวิ่งมาจะว่ากำลังมา มันต้องเสี่ยงตายเพื่อถ่ายเนาะ เอาไว้ทีหลังแล้วกัน ที่แน่เรามาตรงนี้ก่อน นี่ไงไขควง อุ้ย เอาไขควงทุบได้ไหมอื้อ อื้อ อื้อ โอ้โห โอ้โห เป็นลวด ก้มไม่ได้ยังไง หืม เจอแปรง เราไม่มีสีเป็นของตัวเองนะ เราต้องหาสี ฮะ เสียง เฮ้อ ถ่ายไม่ทันอีกแล้ว ก็คงจะเข้าใจเนาะ ว่าคนอยากเอาไปทำเป็นปกคลิป เฮ้ยผมต้องกดตรงเนี้ยผมต้องรอกดเลย ตอนนี้นะเราก็กลายเป็นสีแดงอยู่ เรารีบไปก่อนเลยกัน เราก็ได้ไปรูปหนึ่งแล้วเนาะแต่ไม่รู้เป็นรูปที่สมบูรณ์หรือเปล่า หนูต้องหยิบใหม่หมดเลยอะไขควง ไม่รู้เอาไปทำอะไรไขควงอะ อันนี้คือมีแค่ใจเดียวนะถ้าอยากถ้าอยากสามหัวใจต้องเติมบัตร เพื่อน <laughs> โคตรเนียนเลย เยลโล่ยังหาไม่เจอ เราไม่มีสีอ่ะ คือเราเอาไปปะหมดแล้วอ่ะ เอ้า ผมมา safe zone เฉยอะ อะไรอะ ตามเพื่อนไปก่อนแล้วกันเพิ่งเล่นครั้งแรก อ้าวมีคนอยาก add มีคนอยาก add แอบด้วยแต่เราไม่มีสี เฮ้ย เฮ้ยมันจะค้อนเหรอ ค้อนอยู่ไหนอะบอกมา บอกมาค้อนอยู่ไหน เราต้องเอาค้อนไปทุบไอ้ตรงนั้นไงไอ้ตรงนั้นอะ มันจะมีค้อนเออไม่ดิมันจะให้ใช้ค้อนทุบไป แต่ผีไม่มาเพื่อนก็หลบแล้วอะ มีแค่นี้จริงดิเขากด ฮะ ฮะ What the ขี้กลางเหรอ อืม ได้สี ได้แปรงด้วย อันนี้ต้องใช้สีฟ้าต้องจดจำตรงนี้ไว้ ตอนนี้เรากลายเป็นสีส้ม สีส้มเพียบเลย สวัสดีเพื่อนเพื่อน <laughs> อยู่สองคนเลยหรือ อันนี้มันสีเหลือง มันก็สว่างเออไม่ใช่สีเหลือง สีส้ม <laughs> อันไหนที่มันสว่างให้เราก็คือนั่นเป็นสีของเรานั่นเอง มันไม่อยู่เนาะโอเค แต่เริ่มได้ยินเสียงเท้ามันดิ ผมถ่ายได้แล้ว ผมถ่ายได้แล้ว ขอบคุณนะเพื่อนที่อุตส่าห์ล่อมาให้นะ เอ่อ ผมยังหาสีไม่เจอเลยอะมีแต่สี แต่เท่าที่จำได้มันมีสีส้มให้แปะนะ ฮี ผีไปทางนั้นเหรอ เฮือ เดส เดสมอเร่ก็ขอไปคลิปเพียงเท่านี้ครับเราเล่นมานานแล้วก็ขอไปคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายว้าวมีอะไรอ่ะเพื่อน